สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมาจาก YouTube หรือว่าจะเป็นเพื่อนมาจากทั่วไปก็แล้วแต่นะคะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ Hello everyone, welcome to Madam Na channel. This one I take this video from Scotland. I see that very nice place. That's why I want to show you. Even though I you don't understand what I say, because I gonna speak Thai, but I want you to see nice place like this. Thank you for watching. ค่ะเรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องสาวไทยคนหนึ่งที่มีแฟนเป็นฝรั่งแล้วก็อาศัยอยู่ในเมืองไทยนะคะคุณผู้ชม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงประสบการณ์จริง มันเป็นประสบการณ์ชีวิตของสาวไทยคนหนึ่งที่จะต้องสูญเสียทั้งรถ ทั้งบ้าน ทั้งผัว หรืออนาคตทั้งอนาคตของเขาจบในวันนั้นเลยนะคะนะพี่เขาพูดให้ฟังนะคะเนาะ เป็นเพราะอะไรนะคะก็เพราะว่าพี่เขาเล่นไม่ซื่อกับแฟนนะคะเนาะ สวมเขาให้ผัวเล่นชู้กับหนุ่มไทยนะคะ ก็มีวันหนึ่งนะคะนาหิวมากนะ นาหิวมากก็เลยเดินไปเดินไป ทีนี้ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาขายขนมจีนอยู่ข้างทางนะคะเพื่อนๆ ทีนี้นากินไปกินมาเขาก็พูดถูกคอคุยกับนาเนาะ แฟนนาไปส่งนาไง ทีนี้แกก็เห็นนามีแฟนเป็นฝรั่งเนาะเขาก็คงอยากจะเตือนสตินาแหละเขาก็ถึงได้เล่าให้ฟังนะคะเนาะ เขาก็พูดให้ฟังว่าเมื่อก่อนนี้นะเขามีแฟนเป็นฝรั่ง แล้วเขาก็ ไม่ซื่อสัตย์ต่อผัวเขานะคะด้วยการที่เขาไปเล่นชู้นะคะเนาะไปเล่นชู้ไปเล่นกิ๊กกับหนุ่มไทยนะคะนะ ก็พี่คนนั้นเขาก็พูดให้ฟังว่าหนุ่มไทยคนนี้เขาเป็นยามนะคะคุณผู้ชมมาถึงวันนี้เขาก็บอกว่านะคะเนาะเขาก็เสียดาย เสียดายทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝรั่งเขาสร้างให้นะคะเนาะ ส่วนพี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็พูดให้นาฟังว่าเขาก็เสียใจที่ ดึงแฟนเขาเนี่ยลงมาตกต่ำอยู่กับเขานะคะเนาะผู้ชายคนนั้นเขาขับรถนะคะคุณผู้ชมขับขับรถแกร็บอะนะ ที่ส่งผู้โดยสารนะนะคะก็วันๆก็ไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่หรอกนะคะเนาะเขาพูดให้ฟังอะนะ ต่างคนต่างก็ลำบากค่ะตอนนี้ทั้งคู่เลยลำบากทั้งคู่นะคะเนาะ ขายขนมจีนอยู่ข้างทางนะคะนะ ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีจะกินนะแต่ก็คือลำบากอะ ผู้หญิงก็ไม่ได้สบายอยู่กับเหมือนอยู่กับฝรั่งไงนะคะเนาะ พอนาฟังพี่ผู้ชายคนนั้นพูดแล้วบอกกับตัวเองว่าเออนี่ยังดีนะที่ยังรู้สึกสำนึกผิดนะแต่มันจะช้าไปไหม แต่พูดถึงถ้าพูดจริงๆแล้วก็มันไม่ใช่ความผิดของพี่ผู้ชายคนเดียวนะ
อันเพราะพี่เขาใจตรงกันทั้งคู่นะคะ
ก็พี่เขาก็พูดให้ฟังว่าบ้านนะซื้อแล้วนะคะกับฝรั่งคนนี้นะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ซื้อรถนะคะเนาะกำลังปรึกษากันอยู่ว่า เออจะพากันไปซื้อรถนะคะนะก็เลยจบทุกอย่างเลย <laughs> จบหมดเลยนะคะนะคุณผู้ชมนะคะนะส่วนตัวของนานาอยากจะฝากถึงสาวๆหลายคนที่กำลังเวทเดทหรือว่ากำลังเล่นแอปอยู่หรือว่าจะกำลังอยู่ในช่วงดูใจกันกับฝรั่งก็แล้วแต่นะคะเนาะอยากจะฝากนะคะนะฝากจริงๆนะคะเนาะให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะคุณผู้ชมอย่าไป เมื่อเจอคนดีแล้วก็ให้รักษาคนดีไว้นะคะไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนดีเด้อบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีนะคะกว่าจะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นฝากดูแลคนดีๆอยากให้คนดีๆเจอกับ คนดีๆนะคะเนาะอยากให้คนไทยที่ดีเจอกับแฟนฝรั่งที่ดีนะคะเนาะจะได้ คู่สมดุลนะคะคุณผู้ชมนะคะเนาะไม่ใช่ฝรั่งที่ดีไปเจอสาวไทยที่แย่เห็นแก่เงินนะคะคุณผู้ชม กลายเป็นตำนานของสาวไทยที่ เขาพูดกันว่าตอนนี้สาวไทย คบฝรั่งเพื่อเงินนะคะคุณผู้ชมกลายเป็นตำนานของสาวไทยแล้วนะคะเนาะตำนานรักเพื่อเงินของสาวไทยเนี่ยมันไม่ได้ดังแค่ในเมืองไทยนะคะเนาะดังไปถึงหูฝรั่งแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้ฝรั่งเนี่ยเชื่อใจสาวไทยเนี่ยยากขึ้นนะคะนะก็เลยทำให้สาวไทยเนี่ยมีแฟนฝรั่งที่ดีก็ยากขึ้นเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่คบฝรั่งเพื่อเงินอย่างเดียวนะตำนานของสาวไทยเนี่ย คือมีผัวฝรั่งแล้วมีชู้เนี่ยนะได้ยินหลายรายแล้วนะคะนะ ก็ไม่อยากให้ทำต่อไปเนาะแต่ก็ห้ามได้คนเราต่างคนต่างจิตใจไม่เหมือนกันนะคะเนาะนาก็จะไม่ดราม่าถึงใครๆทั้งนั้นแหละนะคะนะแต่ที่นาพูดให้ฟังนี่คืออยากจะให้คนที่เขา คิดจะเดินสายฝอเนี่ยให้เขาหยุดคิดสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ฝรั่งเขาก็ไม่ได้โง่เหมือนรุ่นก่อนๆเนอะก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนที่ กำลัง เล่นเว็บเดทหรือว่ากำลังดูใจกับฝรั่งอยู่นะคะเนาะส่วนนานาก็เจอกับแฟนในแอปหาคู่นะคะคุณผู้ชม ก็อยู่ด้วยกันมาหกปีแล้วเจ็ดปีจะเข้ามาแล้วนะคะเนาะ จริงๆนาก็อยากจะถามพี่คนนั้นนะว่าตอนที่ฝรั่งจับได้ว่าตัวเองมีชู้กับหนุ่มไทยเนี่ย ว่าเขาทำยังไงแล้วก็จัดการยังไงกับตัวเองฝรั่งคนนั้นนะเขาทำยังไงกับพี่เขาบ้าง แล้วเขาก็พูดให้แค่แค่พูดให้ฟังแค่ว่าเขาให้ออกจากบ้านนะคะเนาะออกจากบ้านแล้วก็ สูญเสียทุกอย่างเสียรถเสียบ้านเสียผัว นะคะเนาะจริงๆแล้วอาจจะมีเยอะกว่านี้ถูกกระทำอะเนาะค่ะนะ เขาก็คงไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะ <laughs> นานาจริงๆนาก็อยากจะสอนอยู่ด้วย ตอนนั้นน่ะนะแต่ก็กลัวว่ามัน มันจะล้ำเส้นไปก็เลยไม่ได้ถามนะคะเนาะฝรั่งนี่ก็แสบเหมือนกันนะคะนะไม่ใช่ว่าสาวไทยแสบนะ ฝรั่งก็แสบเหมือนกันนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นอยากให้ฝรั่งที่ดีเจอกับสาวไทยที่ดีนะคะเนาะภาวนานะคะ
Thank you for watching. ขอบคุณที่รับชมค่ะ